ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้าน
กรรมการเชิญครับเชิญครับ ประธานคณะกรรมการก็คือทางรองปลัดเทศบาลนะครับ
ค้นพบภาพพลังธรรมชาติที่เหนือกว่า ใหม่ New Herbal Care
2,000 บาทพร้อมนะครับ นะครับผู้ประกอบการผู้น้องนะครับ จัดให้นะครับ น้องสดนะครับและก็น้ำประดับด้วยนะครับ เป็นใบ ครับในวันสงกรานต์กับผู้สูงอายุ จากนั้นเรานะครับตอนนี้เราให้จัดสถานที่นะครับทุกท่านได้มารดน้ำดำหัวเพื่อขอพรกับพระผู้สูงอายุ นะครับความเย็นเป็นสุขนะครับรดน้ำดำหัวหลังจากนั้น ขบวนรถทั้ง 12 คันนะครับก็จะได้เคลื่อน ที่พิเศษสุดครับปีนี้มีการประกวดการก่อเจดีย์ทราย เห็นแต่ละชุมชนนะครับได้เตรียมวัสดุอุปกรณ์มาตั้งแต่ภาคเช้า โอ้ครับต้องขอชื่นชม ทั้ง11ชุมชนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน ความรักสมัครสมานสามัคคีครับ จนทำให้ ผลงานออกมานะครับทั้ง11ชุมชนครับ เป็นที่ลำบากใจของคณะกรรมการที่จะให้คะแนน ใช่ไหมครับ บอกแล้วเป็นคนธรรมะเรามา วัดนะครับได้ชมความสวยสดงดงาม อย่าเพิ่งไปทำลายนะครับการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม นะครับวันสงกรานต์ให้กับลูกหลานให้กับทาง
ลำดับต่อไปนะครับท่านนายกประสานนะครับประสานผู้บริหารทางเทศบาลจะได้เรียนเชิญท่านนายกพังโคน นะครับได้ไปเยี่ยมชมนะครับเจดีย์ทรายของชุมชนต่างๆนะครับทั้งที่ชุมชนที่ได้นะครับเรียนเชิญเข้าประจำที่นั่งรอนะครับ
ครับตอนนี้ทางท่านนายอำเภอพังโคนท่านณรงค์วิมลโสภณกิติพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสภาเทศบาลนะครับก็กำลังเยี่ยมชม นะครับการประกวดเจดีย์ทราย ในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2561 ของเทศบาลตำบลพังโคนจากชุมชนทั้ง11ชุมชนนะครับ ตอนนี้ผลการประกวดนะครับ ผลการประกวดมีในมือแล้วนะครับมีในมือแล้วก็จะประกาศเรียนเชิญนะครับทุกท่านได้มาตั้งแถวที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับเรียนเชิญนะครับตอนนี้พระพิรุณจะทำงานแล้วนะครับ ฝนจะตกแล้วไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน ขบวนเพลง วัตถุประสงค์หลักนะครับก็เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับ แล้วก็การสร้างความรักสมัครสมานสามัคคีนี่คือวัตถุประสงค์หลักนะครับ
เชิญครับเข้าแถวที่ ด้านหน้าเวทีนะครับ ครับลำดับต่อไปประสานเสริมสกุลนายกเทศมนตรีตำบลพังโคนได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานประเพณี
เรียนท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอพังโคน ในนามของพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลพังโคนที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดงานประเพณีสงกรานต์ของเทศบาลตำบลพังโคนในปีนี้ การจัดงานประเพณีสงกรานต์เป็นหน้าที่ของเทศบาล ตำบลพังโคน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นเอาไว้ ซึ่งเทศบาลได้จัดกิจกรรมดังนี้ 1. พิธีทำบุญตักบาตรณบริเวณ หน้าตลาดสดเทศบาลตำบลพังโคน ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา 2. กิจกรรมการละเล่นต่างๆ การประกวดก่อเจดีย์ทราย การแห่พระพุทธรูป สรงน้ำพระ และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ รวมทั้งมอบของที่ระลึกให้ผู้สูงอายุเรียนเชิญผู้สูงอายุ ที่มีสุขภาพแข็งแรงจำนวน 400 ท่านเข้าร่วมกิจกรรมในการจัดประเพณีสงกรานต์ในปีนี้ เทศบาลตำบลพังโคนได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนอย่างดีโดยเทศบาลได้ให้งบประมาณชุมชนละ 4,000 บาท รวมเป็นเงิน 44,000 บาท ขอขอบคุณสถานีตำรวจภูธรพังโคนและสมาคมกู้ภัยสว่างพังโคนที่ให้การสนับสนุนอำนวยความสะดวกด้านการจราจร และการรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดกิจกรรม ขอบคุณโรงพยาบาลพังโคนที่สนับสนุนเจ้าหน้าที่ตรวจสุขภาพผู้สูงอายุและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพังโคนสนับสนุนเครื่องปั่นไฟ เพื่อให้การติดตั้งเครื่องเสียง ในการประชาสัมพันธ์ของรถยนต์ขบวนแห่สงกรานต์ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว เพื่อความเป็นสิริมงคลกับพี่น้องชาวเทศบาลตำบลพังโคนผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้อ่านประกาศสงกรานต์พร้อมกล่าวอำนวยพรให้กับพี่น้อง ประชาชน ชาวอำเภอพังโคนและเทศบาลตำบลพังโคนในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่านนายกประสานเสริมสกุล นายกเทศบาลตำบลพังโคนท่านรองนายกท่านสมาชิกสภาท่านปลัดเทศบาลตำบลพังโคนพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพังโคนทุกท่านนะครับตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอพังโคนที่รักเคารพทุกท่านนะครับก็รู้สึกสงกรานต์ จะประจำปี 2561 ของเทศบาลตำบลพังโคนในวันนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ เมื่อถึงเดือน 5 หรือเดือนเมษายน ซึ่งก็ในวันที่ 13 นะครับ เมษาของทุกปี ก็ในปีปฏิทินก็จะเป็นวันสงกรานต์นะครับ ซึ่งเป็นประเพณีของไทย และก็เป็นนะครับการทำบุญทำทาน รดน้ำขอพรจากผู้ที่เคารพนับถือนะครับ แล้วก็มีการละเล่นรื่นเริงต่างๆในพื้นที่นะครับ ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ได้อ่านประกาศสงกรานต์จุลศักราช 1380 หรือพุทธศักราช 2561 ปีจอสำริดที่ศกจันทรคติเป็นอธิมาตปกติวานสุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 เมษายน เวลา 9:01 น. 48 วินาที นางสงกรานต์นามว่ามโหธรเทวี ทรงพาหุรัต ทัดดอกสามหา หรือผักตบชวานะครับ อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ทักษาหารเนื้อทราย หัตถ์ขวาทรงจักรหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จมาเยือนเหนือหลังมยุราหรือนกยูงนะครับ เป็นพาหนะพิรุณศาสตร์ปีนี้พุธเป็นอธิบดีฝนบันดาลให้ฝนตก 600 หา ตกในเขาจักรวาล 240 หา ตกในป่าหิมพานต์ 180 หา ตกในมหาสมุทร 120 หา ตกในโลกมนุษย์ 60 หา ภาราที่คุณชื่อเตโชหรือธาตุไฟ น้ำน้อยอากาศจงร้อน นาคราชให้น้ำ ปีจอ นาคราชให้น้ำ7 ตัว ทำนายว่า ฝนต้นปีน้อยกลางปีงาม แต่ปลายปีมากแรงธัญญาหารชื่อลาภะ ข้าวกล้าในนาจะได้10 ส่วน เสียเพียงส่วนเดียวธัญญาหารมังสาหารบริบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุข เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2560 ในครั้งนี้ก็ต้องขอ ให้พี่น้องชาวอำเภอพังโคนนะครับ ตลอดจนลูกหลานได้เล่นสงกรานต์กันอย่างมีสติเล่นสงกรานต์ให้อยู่ในกรอบประเพณีอันดีงามของไทย ก็จะส่งเสริมให้ประเพณีสงกรานต์ ได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็เป็น ช่วงของวันแห่งความสนุกสนาน และก็เป็นวันผู้สูงอายุก็ต้องฝากทุกท่านนะครับ ได้ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ เพราะผู้สูงวัยก็คือหลักชัยของครอบครัว และก็ให้ความเคารพนับถือ และก็ตลอดจนเชื่อฟังคำสั่งสอน และเลี้ยงดูตอบแทนท่าน ในโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณทางเทศบาลตำบลพังโคน โดยท่านประสานเสริมสกุลตลอดจนคณะผู้บริหาร และก็พนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลพังโคนทุกท่านนะครับที่ได้จัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ให้พี่น้องชาวอำเภอพังโคนโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพ ได้ดลบันดาลปกป้องคุ้มครองให้ทุกท่านปลอด จาก ภัยอันตรายใดๆนะครับมีความสุขความเจริญและก็เล่นสงกรานต์ด้วยความสนุกสนานและความปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอพังโคนได้มอบรางวัล ให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลการประกวดการก่อเจดีย์ทรายประจำปี 2561 โดยจะทำการมอบจากรางวัลที่ 3 ที่ 2 และที่ 1 ตามลำดับครับ รางวัล ที่ 3 ได้แก่ ชุมชน ศรีจำปา 1 ครับ ครับเรียนเชิญท่านประธานชุมชนครับรับ มอบนะครับเงินรางวัล นะครับในการประกวดนะครับ 1,000 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลจากทางท่านนายอำเภอบางโคนครับ ครับ การประกวดครับ ที่ 2 ได้แก่ ชุมชน บ้านใหม่ครับ เรียนเชิญชุมชนบ้านใหม่ครับ ประธานชุมชนรับมอบนะครับ เงินรางวัล 2,000 บาทครับเงินสดนะครับพร้อมถ้วยรางวัลจากทางท่านนายอำเภอบางโคนครับ และแชมป์นะครับในปีนี้รางวัลชนะเลิศการประกวดการก่อเจดีย์ทรายประจำปี 2561 ได้แก่ ชุมชนตลาดครับ เรียนเชิญประธานชุมชนครับสด 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลนะครับ เชิญนะครับเงินสด 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัล ส่วนนะครับชุมชนอื่นๆไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับแต่ว่าท่านนายกบอกว่าท่านได้มอบเครื่องดื่มให้กับชุมชนแล้วชุมชนละ2แพ็คนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอบางโคนนะครับต่อไปเรียนเชิญท่านได้สรงน้ำพระพุทธรูปนะครับแล้วก็รดน้ำดำหัวให้กับทางผู้สูงอายุนะครับเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอบางโคนครับผู้บริหารนะครับจะได้สรงน้ำพระพุทธรูป นะครับเสร็จแล้วก็จะได้สรงน้ำพระคุณเจ้านะครับตอนนี้ไม่มีนะครับรดน้ำดำหัวผู้สูงวัยเป็นลำดับต่อไป เครื่องเสียงของวัชรพงศ์มิวสิกนะครับ ขอให้ วอร์มเครื่องเลยนะครับวัชรพงศ์มิวสิก พอส่งเพพายเรามาหรือยังครับถ้ามาขอให้มารายงานตัวนะครับด่วนด่วนด่วน ฝ่ายเติมน้ำก็เตรียมไว้นะครับน้ำหมดก็จะได้เติมให้ท่านประธานนายกนะครับลำดับต่อไป
เราจัดเป็นแถวนะครับจัดเป็นแถว มารับน้ำนะครับตอนนี้พระพิรุณสีแดงนะครับทำงานแล้วนะครับพระพิรุณสีแดง ใครจะรับน้ำก็เชิญนะครับ เชิญท่านนายกท่าน รองนิเทศรองกฤษดา นะครับท่านเลขาท่านที่ปรึกษาและก็สมาชิกสภา นะครับทุกท่านนะครับได้รับน้ำขอพรจากทางผู้สูงอายุ
ประเพณีไทยถือวันปีใหม่คือวันสงกรานต์ ทำบุญให้ทานสนุกสนานบันเทิงเริงใจ ครอบครัวตั้งใจตั้งตาเราลูกหลานมาสงกรานต์ปีใหม่ ให้คุณพระชำระจิตใจเริ่มต้นปีใหม่สำนึกในกตัญญู
จากบ้านแรมปีต่างล้วนยินดีที่ได้คืนถิ่น ทุกคนก็คอยยนยินด้วยใจทวินรอวันสงกรานต์พ่อแม่ปู่ย่าตายายวันนี้ดีใจ ได้เจอลูกหลานต่ออายุยาวอีกนานจิตแจ่มใสใจเบิกบานเมื่อวันสงกรานต์เวียนมา
ประเพณีไทยถือวันปีใหม่คือวันสงกรานต์ ทำบุญให้ทานสนุกสนานบันเทิงเริงใจ ครอบครัวตั้งใจตั้งตาเราลูกหลานมาสงกรานต์ปีใหม่ ให้คุณพระชำระจิตใจเริ่มต้นปีใหม่สำนึกในกตัญญู
ตอนเช้าทำบุญหญิงชายหอมกรุ่นแต่งตัวสวยกัน ไหว้พระตักบาตรร่วมขันตั้งอธิษฐานบันดาลสิ่งดี หวังใดสิ่งใดได้มาปล่อยนกปล่อยปลาทุกภัยไม่มีพ่อแม่พี่น้องร่วมยินดีตั้งจิตใจขอพรบุพการีรดน้ำวันปีใหม่ไทย
ประเพณีไทยถือวันปีใหม่คือวันสงกรานต์ ทำบุญให้ทานสนุกสนานบันเทิงเริงใจ ครอบครัวตั้งใจตั้งตารอลูกหลานมาสงกรานต์ปีใหม่ ให้คุณพระชำระจิตใจ เริ่มต้นปีใหม่สำนึกในกตัญญู
นานทีปีหน ครอบครัวครบคนสารวนกันใหญ่ ส่งน้ำพระก่อเจดีย์ทราย ได้บุญมากหลายในวันสงกรานต์ทำกินอยู่ถิ่นแดนไหน วันนี้ดีใจได้มาเจอกัน หอบความรักความผูกพัน ฝากคนรักเมื่อกลับบ้าน ด้วยใจสุขสันต์ในวันสงกรานต์
ประเพณีไทยถือวันปีใหม่คือวันสงกรานต์ ทำบุญให้ทานสนุกสนานบันเทิงเริงใจ
ใจมันแสนสะอ่อนมือนี้สิพรกับการลงทงคนสิไปหาคนปูอยู่ฟ้าผู้ไปออกมาปนให้อายได้กินน้ำกันคนไทยดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ผู้นี้ปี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 เจ๊ไงผู้นี้ปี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 เพื่อตายเขาปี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 แน่ไอสิอะไรตายยังมาผู้นี้ปี ผู้นี้ปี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 เจ๊ไงผู้นี้ปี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 เพื่อตายเขาปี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 แน่ไอสิอะไรตายยังมาผู้นี้ปี
โคลนลมสงกรานต์ชื่นบานเต็มที่ ประเพณีขึ้นปีครั้งก่อนสงกรานต์หน้าร้อนล้วนแต่สาดน้ำสาดความไม่ดีทั้งปีให้สิ้น อย่าชนหยดรินเครื่องไม้เย็นช่ำปีนั้นเอ่ยน้องเคยได้สาดพี่มาปีนี้เจอพี่จะสาดน้ำน้ำอบ ดอกไม้เอาปนผสมไป รถใครก็ชื่นล้
ขอบคุณทางพี่ประสงค์นะครับเจ้าของ สื่อวิดีทัศน์นะครับถ่ายวิดีโอ เพื่อที่จะลงไลน์ลงเฟซนะครับเก็บเป็นอนุสรณ์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ก็หวังว่า เทศกาลบุญมหาชาติและบุญบั้งไฟอาจจะใช้บริการท่านอีกนะครับต้องขอบคุณท่านนะครับที่ เป็นตัวแทนนะครับเพื่อสื่อให้กับพี่น้องชาวทั่วโลกนะครับคนทั่วโลกได้รับทราบได้เห็นนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้โซเชียลนั้นมีการที่จะเผยแพร่นะครับวินาทีต่อวินาทีนะครับต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับพี่ประสงค์นะครับครับนี่แหละครับพี่น้องนี่คือประเพณีอันดีงามครับสืบสานไว้ ประเพณีวันสงกรานต์นะครับ เตรียมน้ำอบน้ำหอมไว้นะครับเพื่อสรงน้ำพระพุทธรูปนะครับประเพณีของเรา เตรียมน้ำไปเด้อแม่ค้าพ่อขายเฮานะครับ เอาครับ ร่ำรวยขายหลังด้วยขายปีกไก่ขายของเฮาครับนี่คืออาหารจานแกงที่ขึ้นชื่อของพี่น้องพังโคน ครับผู้ใดมาผ่านพังโคนแล้วบ่ได้กินปีกไก่พังโคนถือว่ามากบ่ฮอดพังโคนครับ เดี๋ยวน้ำเตรียมน้ำของไปเด้อพ่อค้าแม่ขายเฮา นะครับไปอีกเมืองที่ การนะครับเราจะถวายข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะครับ